หวัดดีเด้อ หวัดดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หญิงต้อยสิพามารีวิว มารีวิว บอกก็บอกบ่ถูก <laughs> พี่น้อง หญิงต้อยอยู่นี่เด้อ หญิงต้อยอยู่ไฮ่เหนือเด้อพี่น้อง อืม หญิงต้อยบ่อยากพิเศษ มารีวิวพี่น้อง หญิงต้อยปลูกยางนาพี่น้อง สามพันต้นพี่น้อง สามพันต้น นี่บักเขียบตาตีพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย บักเขียบตาตีปลูกหลายอยู่จ้า ไฮ่ทางเหนือจ้า มรดกตกทอดจ้า ปลูกบักแตงพร้อมจ้า บักแตงบักโม่ เบิ่งป่าบักแตงนาง เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง จักบักแตงหรือหญ้ามันสิขึ้นก่อนกัน <laughs> นี่แหละพี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวนาของหญิงต้อย หญิงต้อยก็มาอยากแบ่งปันบรรยากาศนี่หลายยามแลง เออ อุ๊ย เสียงผู้หญิงออก อยู่นี่ลูกอยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ เดินมาเลย ต่อแหลขึ้นหนาเนาะเสียงหัว อยู่นี่แหละพี่น้องเบิ่งแหน่บรรยากาศ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องมูลมั่ง ที่เหลืออยู่ ประมาณสี่พันไร่นี่แหละพี่น้อง คุณ มีไร่ทั้งไตอีกด้วยพี่น้อง
Nice.
อยู่ไตพี่น้อง อันนี้อยู่เหนือละจ้าสองพันไร่ แล้วบัดทีนี้อยู่พุ่นอีก สองพันไร่จ้าอยู่ไต บ่ไกลจ้า ไต่บ่ไกลอะไรลูก อาสิพาไปเบิ่งไร่อยู่ไตบัดนี้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า ชิวๆบ่อยู่ไกลจ้าไร่อยู่ไตบ่อยู่ไกล เดินทางคราวเดียวจ้า โดยไม่ใช้เครื่องบิน เดินเอา <laughs> หนูลุกขึ้นมาเลยหนูหนู come on come on ขึ้นมาเลยลูก จ้า ซื้อไว้ถิงๆก็ซื้อจ้า ไว้ถ้าใส่เขาก็ซื้อไปแต่ใส่เขากิน ชิวๆจ้า พ่อแม่มีมรดกสำเนียจ้า ชิวๆเพิ่มพ่อแม่พี่น้องนั่นก็ให้อยู่เหนือ อันนี้ก็ให้อยู่ใต้พี่น้องชิวๆโอ้ย บรรยากาศดีครับพ่อแม่พี่น้อง